สวัสดีครับ ก็คลิปก่อนนะนะผม รีวิวชุดตู้ control ไปแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว ระบบปั๊มนะครับ ก็ผมจะเริ่มจากท่อดูดก่อนนะ อ่ะอย่างแรกเลยท่อดูดของเราจะเป็นท่อดูดขนาดสองนิ้วนะครับรถ เป็นนิ้วสองนะครับ ต่อเข้าปั๊มไป ข้างใต้นี้ก็จะมี ผ้าอะไรเขาเรียกมุ้งมุ้งขาวเหรอที่มันเป็นสีฟ้าๆนะครับในการหุ้ม กระโหลกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีตะแกรง อีกชั้นหนึ่งก็คือข้างล่างครับ สองชั้น อันนี้ผมใส่เป็นยูเนียนไว้นะครับ เป็นยูเนียนสองนิ้ว เพื่อ service ข้างล่างนะครับ ถอดตรงนี้ได้เลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ขนาดไหนนะ เพราะเคยหลุดมารอบนึงแล้วแต่ไม่รู้ว่า ผมขันไม่แน่นเองหรือเปล่า มานี่ผมก็งอเก้าสิบขึ้นมานะครับ จริงๆตอนแรกผมกะจะใส่เป็น สี่สิบห้าองศา แต่ว่ามันไม่ได้ทำไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ ลากยาวมาครับ วันนี้ก็จะเป็น เอ่อ วาย strainer นะครับผม เผื่อขยังขยะเข้ามาตันในนี้ แล้วก็สามารถถอดออกมาได้เลย ข้างในนี้จะเป็น กรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเราอันนี้เราก็ลด มาเป็นนิ้วสองนะครับ เข้าปั๊มไป อันนี้ติดกึ่งติดกาวเรียบร้อยนะ ตอนแรกไม่ติด พอดับปั๊มปุ๊บแม่งระเบิดเลย มันดันออกไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ มาที่ชุดปั๊มนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวล่อน้ำแต่มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าเราจะใช้แค่ตอนแรก แต่ว่ามีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ <laughs> ก็อันนี้จะเป็นตัวล่อน้ำนะครับ เปิดมาน้ำก็จะไหลลงมาอย่างนี้ ถ้ามันส่วนเกินมากๆจริงๆมันก็จะไหล มาอย่างนี้ ส่วนชุดทางออกเนี่ยผมเดินเป็นท่อหนึ่งนิ้วยิงยาวนะครับผม ก็ เน้นแรงดันไว้ก่อนนะครับ แต่เห็นบางคนเขาก็บอกเออทำเป็นท่ออะไรนะ ขยายเป็นท่อสองนิ้วหรือว่านิ้วสองหรือ อะไรสักอย่างนี่แหละ ให้มันใหญ่กว่าเดิม แต่ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะว่ามันจะโอเคขนาดไหน อันนี้จะเป็นท่อชุด ส่งพวกเออจะเป็นสายยางนะครับ จะเป็น อันนั้นสายยางต่อไว้สองจุดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น เออเป็นวาล์วไฟฟ้านะครับ ในการเปิดปิด เออสปริงเกอร์ อ่ะเราขึ้นมาข้างบนกัน ต่อไปก็จะเป็นชุดปั๊ม ชุดปั๊มผมใช้เป็นปั๊มมิซูนะครับผม ตัวนี้เลย ขนาดสามแรงม้านะครับผม อืม อันนี้ก็เป็นเสียงตอนทำงานนะครับผม ตู้ control ตู้ control คลิปที่แล้ว เคยเปิดรีวิวให้ดูแล้วรอบหนึ่งนะครับผม ก็เป็นตู้ control ใบแรกนะครับ ประกอบเอง มีคนก็มาถามเหมือนกันว่าซื้อที่ไหน ผมบอกผมประกอบเอง อันนี้ก็จะเป็นวาล์วมอเตอร์นะครับผม ใช้เป็นไฟ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันมันกันน้ำได้นะครับ ไอ พี ห้าสิบเจ็ดป่ะ ใช่ไหม เอ้ยหกสิบห้าตัวนี้กันน้ำ ไอ พี หกสิบห้านะครับ ก็ชิวๆนะครับ เป็น water valve นะ ก็ชุดท่อเป็นท่อ เอ ซี จี ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้เป็น เอ ซี จี ทั้งหมดเลย ในการเดินไปไหนต่อไหนนะครับ ก็คือยิงเมนหลักก็คือหนึ่งนิ้วนะครับ ยิงยาว เน้นแรงดันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำออกกันนะครับ ว่าน้ำมันจะออกประมาณไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำออกนะครับ อันนี้ผมเติม เปิดเป็นเติมเติมน้ำในสวนไว้นะครับ นี่อันนี้ก็เปิดแบบค่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดแบบสุดดู นี่ดู แรงไหม แรงมากเลยนะเนี่ย อันนี้ก็คือเปิดเติม เติมน้ำในสวนแล้วก็เพิ่มออกซิเจนนะครับ ให้นี่ ให้น้ำมันวนนะ เพราะไอ้ตรงนี้มันทะลุทะลุถึงกันได้นะครับ ก็เปิดให้น้ำมันวนไป ก็ประมาณนี้นะ งบประมาณ ก็หลายหมื่นอยู่นะที่ผมคำนวณอ่ะ ชุดนี้แบบถ้ารวมแบบ คำนวณผิดแบบเขาเรียกไงซื้อของผิดอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบจุดผิดพลาดแล้วก็ สองหมื่นกว่าๆนะ ส่วนไอ้แท่นเนี้ยผมเชื่อมเองก็ เก็บเศษเหล็กในบ้านเนี่ยที่มันเหลือๆเอามาเชื่อม ก็อันนี้ผมไม่รู้ราคานะ ผมตีราคาไม่ถูกเหมือนกันเพราะทำเองหมดเลย แต่ปั๊มตัวเนี้ยผมได้มาในราคาหมื่นสองกว่าๆนะครับ ประมาณเกือบหมื่นสาม ไอตัวเนี้ยตัวละแปดร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบสองตัวนะครับ ตัวละตัวละนะ ตัวละแปดร้อยห้าสิบ พวกข้อเติมข้อต่อเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดนะ ผมคิดแค่แบบไม่กี่จุด ไอ้ตู้ตู้ใบนี้ก็ มีค่าโง่ด้วย ก็มีหมื่นนึงก็ได้อะแต่ว่ามันยังก็ยังมีเหลือของไว้เดินตู้ต่อไปได้อยู่ ก็ เออครั้งแรกแหละก็ เออ มีผิดมีถูก <laughs> ครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับว่ารีวิวชุด ท่อดูดอะไรรีวิวชุดปั๊มนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ